นางดาวนางดาว
เสริมสวย
ปึ๊บ
Hello Hello welcome ครับ
อันนี้ทำเครื่องไว้ก่อนต่อไปเป็นไทย บักฮวงป่น ข้าวปุ้น บักฮวงป่นข้าวปุ้นแล้วก็ใส่บักเขือม่วง
อืม
บักฮวงป่นข้าวปุ้นใส่บัก
สงสัยจะเป็นคนลาวเมื่อกี้
ใช่เป็นคนลาว
เออว่าแล้ว
ของไรเดอร์มาแล้วนี่ เนี่ยรับออเดอร์ยากมาก มันสัมผัสยากใช้มือ น้อย จัดร้านยังไม่เสร็จนะ ปิดกั้นการมองเห็นประมาณสิบนาทีนะคะ น่าจะสิบนาทีไม่เป็นไรเนาะนะครับ จากเก้าร้อยเหลือแปดร้อยละเหลือเจ็ดร้อย สิบนาที ขอปนบักอาขอปุ้น
ปุ้นกับปุ้น
ตำน้ำปลาใส่กะปิได้ที่ร้านไม่มีกะปิเนาะ ตำหลวงพระบาง เนี่ยคล้ายๆกับตำหลวงพระบางเลยค่ะ คนลาวบางคนไม่กินปลาร้านะ
เหรอ
นี่เป็นน้ำตำน้ำปลาคือตำไทย
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
คนประเทศลาวจริงๆนะไม่ใช่คนอีสาน
ใช่ จะบ่หวานหลาย ตำน้ำปลา ตำไทยซั่ว
เมนูนี้ไม่ค่อยได้เห็น
ใช่ไม่เคยเห็น ก็เป็นตำไทยตำไทยเจ็ดสิบบาทใส่ข้าวปุ้นไปก็แปดสิบบาท
อืม
ตำไทยซั่ว ตำน้ำปลา โอ้น่ากินเนาะ หอมนะหอมมะนาว เนี่ยก็เติมให้เหมือนเดิมค่ะนี่ไงยำไปด้วย อร่อยอร่อย ตำน้ำปลา